สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาว่าครับผมเนาะ เพิ่นบวกตัวเลขผิดนะ พหัสฝากแก้ให้ด้วยนะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ พร้อมสรุปบนล่างของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ หลัก 10 บวกผิดครับ นี่ครับ หลักหน่วยบวกถูกครับ นี่ครับผมเนาะ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ ครั้งแรกให้มาครับผมเนาะ 67 อะไรนะ 67 69 97 99 ครับผมเนาะ ชุดนี้นะครับ บวกผิดนะครับ มาขอแจ้ง FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ สี่คู่บนนะครับ เข้ามาแล้ว 9 งวดติดต่อกันนะครับ 97 ออก 79 ครับ 00 ตรงๆ ครับ 77 ตรงๆ ครับ 94 ออกให้ 49 ออก 94 ครับ นี่ครับ ให้ 36 ออก 63 ครับผมเนาะ ให้ 87 ตรงๆ ครับ 27 ตรงๆ ครับ 88 ตรงๆ แล้วก็ 09 ตรงๆ นะครับ นี่ครับ งวดนี้จะเป็นที่ ขอเปลี่ยนแปลงครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าหลัก 10 ครับผม นี่ครับ หลัก 10 บวกผิดครับ หลักหน่วยบวกถูกอยู่ครับผมเนาะ นี่ครับ จะมาแก้แนวทางให้เพิ่นครับผมเนาะ เพิ่นว่าพหัสฝากแก้ให้พี่ด้วยนะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ นี่ครับ จะเป็นที่ 47 49 77 79 นะครับ เน้นที่ 79 รอง 77 นะครับ นี่ครับ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ มาครับผม ใบนี้นะครับ ใบนี้ไม่เอานะครับผมเนาะ ใบนี้ไม่เอานะครับ นี่ครับ มาเปลี่ยนใบใหม่นะครับ ส่วนชุดล่างครับเนาะ ชุดล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ชุดล่างนี้เข้ามาแล้วกี่งวดเอ่ย เดี๋ยวผมดูให้ ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง ชุดล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ชุดล่างครับผม เข้ามาตั้งแต่ นี่ครับ ล่างตรงๆ ครับ VIP ครับผมเนาะ นี่ครับ 38 ตรงๆ 61 ตรงๆ 21 ตรงๆ 51 ตรงๆ ครับผมเนาะ จำได้สี่คู่ครับ แต่ว่าออกตรงๆ นะครับ 23 ตรงๆ 51 ออกตรงๆ 50 ตรงๆ 54 ออกตรงๆ 32 ก็เหมือนกันครับ 36 ก็เหมือนกัน 85 ก็ตรงๆ ครับ 06 ตรงๆ 87 ตรงๆ นะครับ งวดนี้นะครับ ได้สี่คู่ครับ 94 98 24 28 นะครับ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ ล่างเด่นที่ 9 ครับ 94 98 24 28 นะครับ มาดูชุดบนก่อนดีกว่ามา เดี๋ยวผมคลิปนี้นะครับ จะสรุปบนล่างของหนุ่มลำปาว ให้ FC ทางช่องเลยดีกว่า ครับผมเนาะ พอดีเพิ่นส่งสรุปบนล่างมาให้ครับผมเนาะ ของหนุ่มกาฬสินธุ์ครับ ก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามมากครับผมเนาะ เท่าที่สังเกตดูนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ครับผมเนาะ เพิ่นลงทางช่องแม่น้องคำแพงครับ แต่ว่าเพิ่นอยากลงทางช่องผม ผมก็ว่าโอเคครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ FC ทางช่องครับผมเนาะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาครับผม บนครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ หรือว่าอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ <coughs> บนครับ สี่คู่นี้นะครับ เข้ามาแล้วเก้างวดติดต่อกันนะครับ บนมี 47 49 ครับ 77 79 นะครับ นี่ครับ บน เน้นที่ 79 ครับ รอง 77 นะครับ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ ลงวันที่ 1/6/68 ครับ นี่ครับ มาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขของเพิ่นเดินดีมากครับผม นี่ครับ รอบก่อนครับเนาะที่ผมลงไปครับ นี่ครับ รอบก่อนนะครับที่ผมลงไปครับ ใบนี้ไม่เอานะครับ ใบนี้ไม่เอา มาดูสรุปบนล่างของหนุ่มกาฬสินธุ์ดีกว่าครับผมเนาะ สรุปบนล่างครับ ชุดสรุปบนล่างของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้แม่น้องคำแพงมาครับผมเนาะ 709 ครับ 709 เข้าที่ 09 ตรงๆ นะครับ นี่ครับ ลงวันที่ 4 เดือน 5 68 นะครับ นี่ครับผม เพิ่นให้แม่น้องคำแพงมาครับผมเนาะ 709 ครับ เข้าที่ 09 ตรงๆ นะครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ งวดนี้ให้มานะครับ งวดนี้ครับ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขของป้านีก่อนครับเพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามเลขป้านีให้หน่อยนะครับ เลขป้านีงวดนี้มี 9 มี 0 มี 2 มี 3 มี 6 มี 7 ครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ งวดนี้ให้มาครับผมเนาะบนเด่นที่ 9 ครับ 9 7 9 ลอง 7 7 9 ครับ เน้น 7 9 7 7 ลอง 4 9 4 7 ครับ ล่างเด่นที่ 9 ครับ นี่ครับ 98 94 28 24 ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนสิ สรุปบนล่าง 98 94 ก็เหมือนกันนะครับผมเนาะ4คู่นี้อันนี้ บนเด่น 9 ล่างก็เด่น 9 นะครับผมเนาะ นี่ครับ ผมว่าผมเขียนชุด3ตัวดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่า มีล่างนะครับผมเนาะมีบนแล้วครับผม นี่ครับ ผมว่าผมเขียนชุด3ตัวก็พอดีกว่ามา เพราะว่า บนล่างได้แหละครับผม ล่างก็เด่นที่ 9 นะครับ นี่ครับของหนุ่มกาฬสินธุ์ครับผมว่าเลขเพิ่นนาติดตามมากครับผมเนาะ นี่ครับ4คู่นะครับเดี๋ยวผมมาเขียนชุด3ตัวดีกว่าเพราะว่า ชุด2ตัวนี่ครับผมเนาะผมลงให้ FC ทางช่องไปแล้วครับ มาครับ <coughs> หนุ่มกาฬสินธุ์ครับ หนุ่มกาฬสินธุ์ บนครับชุด3ตัวนะครับผมเนาะชุด3ตัวดีกว่ามา ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะครับ ให้มา2หางครับผมเนาะ เพราะว่าบนล่างได้ไปแล้วครับผมเนาะก็ถือว่าแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผมว่า ชุด3ตัวครับมี7 7 9ครับแล้วก็มี9 7 9ครับ นี่ครับ เน้นที่979นะครับของหนุ่มกาฬสินธุ์ครับผมเนาะ สรุปบนล่างนะครับของหนุ่มกาฬสินธุ์พร้อมชุด3ตัวครับผมเนาะพร้อม มาแก้ไขตัวเลขนะครับผมเนาะ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ เน้นที่ 979 นี่ครับผม ลอง 779 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเค มาทีนี้จะมาไล่เรียงให้ FC ทางช่องฟังดีกว่าครับผมเนาะ คลิปนี้มีการเปลี่ยนแปลงครับเนาะ เปลี่ยนแปลงตัวเลขของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ เพราะว่าครับผมเนาะ คลิปแรกเพิ่นว่าเพิ่นบวกเลขหลักสิบผิดครับผม แต่ว่าหลักหน่วยยังคือเก่าครับผมเนาะ นี่ครับ คลิปแรก 67 69 97 99 นี่ครับผม แต่ว่าเพิ่นขอเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ เพราะว่าบวกหลักสิบผิดครับ แต่ว่าหลักหน่วยยังเหมือนเดิมนะครับ บนนะครับ เด่นที่ 9 ครับ 47 49 77 79 ครับ เน้นที่ 79 นะครับ แล้วก็ 77 นะครับผมเนาะ รอง 77 ครับ ชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัว ไม่ใช่ ชุด 3 ตัวบนนะครับ นี่ครับผม อ่ะ ชุด 3 ตัวก่อนเลย มา ชุด 3 ตัวบนครับ 779 แล้วก็ 979 ครับผมเนาะ เน้นที่ 979 ครับ ของหนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็เลขล่างครับ เลขล่าง สี่คู่นี้ครับผมเนาะ เข้ามาประมาณ 13 งวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ ล่างตรงๆ นะครับ มีล่างเด่นที่ 9 ครับ 94 98 24 28 นะครับ แคปหน้าจอนะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผม กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ